โอเคกวีนพร้อมยัง
มาแล้วครับ
เรือ
มาแล้วครับนี่ไง
โอเคไปตกปลา
เหมือนกันครับ
โอเคถึงเวลาแล้วเจ้ากวีนไปตกปลากินกันว้าวโอ้ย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  ฮ่าฮ่า จากนั้นก็เอาไปตกปลาไปด้วยอ่ะไป เฮ้ย ว้า เอ้พอดีเป๊ะออกตรุยหาสมบัติกันว้าว เฮ้ยเหมือนเราขาดอะไรบางอย่างนะ
อะไรครับคุณปื๊ดบอกว่ามาครบแล้วนะ
ไอ้ไม่ครบไอ้เกวน
ขาดอะไรครับ
มันขาดอาหารปลาเอ้า ผมลืมใช่ไหมไม่เป็นไรดีนะฉันมีไอ้นี่มา
อะไรครับ
นี่ชาวกล้วยชาของเราสดชื่นใจ ไปรอปลา อ่ะประมาณนี้ <laughs> ฉันจะฉลาด
โอ้โหปลาบ้านไหนกินฉาก็จังแล้ว
ปลาบ้านนี้ไงอ๋อโอเคครับ เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวปลามันจะมาเร็วนี้ เฮ้ยยังไงมาแล้วปลา เฮ้ยเดี๋ยวใช่ปลาเหรอ เจ้ากล้วยชาของเราชื่นใจไอ้ยมาจากไหนเนี่ยให้ลุงเอาไปว้าว ชื่นใจ โอ้ อะไรเนี่ย แม่น้ำนี่มีลุงชาวกล้วยชาของเราเนี่ยโคตรอุบาท
เออถ้าไปเด็กครับผมไม่มีอาหารรอบมา
ไม่เป็นไรเรามีนี่ให้กวีน
อะไรครับ
นี่ไปล่อปลานี่โค้ก
เออจะได้ผลเหรอ
เฮ้ยกวีนโค้กเอาไปล่อปลานะโค้กนะฮะ
อ๋อเป็นได้เหรอครับ
ได้
คุณปื๊ดครับ
อะไร
มันจมน้ำเบ็ดผมมันจมน้ำ
เอาเออถ้ามันโค้กมันหนักมั้ง เฮ้ย เฮ้ย กินโค้กที่ไหนเนี่ยกินโค้กเหรอโอ้โค้กโอ้เฮ้ยนั่นโค้กนี่มาว้าไป ได้แล้วโอ้ นี่ไงโค้ก ไป
นั่นมันของฉันนะ
ปากว้าว
ไอ้ของผม
มันเกิดจากไหนนะขึ้นนะ
มันขโมยของผมไปแล้วครับมีคนหนึ่งขโมยของผมไปแล้ว
อ้าวแต่ใช่มันเวียนหนึ่ง
นะครับ
นี่จะไปจูบเอาไป เดี๋ยวรอก่อนมันจะมีปลาเองแหละ
ล็อกครับ
ใช่มันจะมีปลาเร็วๆนี้แหละรอไปก่อน
ได้ครับนี่นอน
อะไรเหรอ
ดูนั่นสิน่าจะไปจูบนี่
นะไหน
ได้ไง น่ะ มันมีคนลำตกด้วย
เออไปกินไปดิ
เออได้เลยเอ้ยลิตเติ้ลแมนอะไร บีบหน่อย ได้เอ๊ะไหนอะจีบอะไรนั่นน่ะจะไปจูบตรงแม่น้ำที่ไหนดิ เอ๊ะก็ได้ เอ๊ะ
ไป เฮ้ย
เอ๊ะ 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 ได้แล้ว เย้ ได้จุ๊บจุ๊บแล้ว
เย้
เฮ้ย นายมาจุ๊บจุ๊บของฉัน เอามาให้ฉัน
ไม่ โอ้โห เฮ้ย โถ่เว้ย จุ๊บจุ๊บฉันเหรอ โอ้ย ใจเย็น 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 เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนายกวีน
เฮ้ย มันขโมย
จุ๊บจุ๊บผมไปแล้ว อะไร ไม่รู้
เอ้ย จ้างมาเถอะครับ ผมไม่ตกปลาแล้วครับ
มันน่าเบื่อ เออ ลงมากันแหละ ไม่เห็นมีปลาเลยเนี่ย โอ้ แม่น้ำนี่มันมีอะไรบ้างเนี่ย นอกจากปลาเนี่ย
แม่ผมขอตัวก่อนนะครับ
กวีนเจออะไรมั่ง เป็น
เป็นอะไรครับคุณปื๊ด
ผมเหมือนเจอ เออ โอ้ ผีหลอกอ่ะ ปีศาจ มันเป็นอะไรของมัน อยากร้องขอปีศาจเลยนะ อะไรปีศาจ เอ๊ะ ไม่เห็นมีปลาเลยเว้ย ไม่อยากตกปลาแล้ว เออ น่าเบื่อ เออ ไป กลับ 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 เออ ใช่ ไปฟังดีกว่า อยากรู้ อาจจะมีปลาก็ได้
นี่นะ นี่นะ นี่
โอเค มานี่ อ่ะ ตกปลาสิ งับ ไอ้ปื๊ดหนีเถอะ ขอร้อง <laughs> เฮ้ย ตัวหยัง เฮ้ย ตัวอะไรอะ อะไรมันขึ้นมาเนี่ย โอ้ my god นั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะ โอ้ โอ้ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ กลับบ้าน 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 เนี่ย กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ โอ้ โอ้
ว้าว ชาวกล้วยชาวกังลาวเหรอนั่นน่ะ เอามานี่
แฮะ ได้อยากยกกันกังลาวแล้ว เป็นไงบ้างปื๊ดกวีน ใช่ครับ ตกปลาได้กี่ตัวครับเนี่ย เขาเป็นอะไรครับผมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับ สงสัยเขาน่าจะเหนื่อยมั้งครับ แล้วก็ว่านะ ไปปื๊ดกวีน ไปนอนก่อนนะ เพราะว่าฉันดูว่านายน่าจะเหนื่อยนะดูนะ เพราะว่านายไม่เห็นตอบอะไรเลยอะ เพราะฉะนั้นไปนอนก่อนนะ พอนายพักผ่อนเสร็จแล้วก็มาบอกฉันนะว่าได้ปลากี่ตัวนะ โอเค โอเค ไป นอน โอเคครับ ไป นอนเลยครับ เดี๋ยวผมไปนอนครับ ไป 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 ไปครับ ไปครับ